เฮ้ยระเบิดติด ตึงโพด ตึงเกิน ไปไปไปลูกซองลูกซอง เอาลูกซองไม้ นี่ตายหรือยังครับ บนเขา โอ้เหี้ยผม เจ็บเจ็บ แตก เข้าหัวเข้าหัว เจ็บเจ็บเจ็บ พี่ยิงหลังให้หน่อย ด้านหลัง ไปด้านหลังไปด้านหลัง มีหลังด้วยนะ ผมยิงหลังให้ โอ้เราอยู่จุดศูนย์กลางว่ะ เอาแล้ว ลำบาก อุ้ย จะกินพี่ไม่ได้หรอก อ๋อ เนี่ยน่ะพี่สวย มีด้านหน้าด้วย ไม่มีไม่มี โอ้ ไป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 เดี๋ยวตายหมก